เพราะผิวขาวสว่างใสเป็นผิวในอุดมคติของสาวไทยหลายคน สกินแคร์ที่มีส่วนผสมอย่างกรด เอ เอช เอ บี เอช เอ และวิตามินซีซึ่งช่วยให้ผิวกระจ่างใสจึงเป็นที่นิยมในประเทศไทยอย่างมาก แต่นอกจากส่วนผสมดังกล่าวแล้วก็ยังมี อาร์บูติน อาร์บูติน สารสารพัดประโยชน์ที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงด้วยเช่นกัน โดยในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารสกัดจากอาร์บูตินในการบำรุงผิวนั้นมีวางจำหน่ายแพร่หลายมากขึ้น ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่อยากมีผิวขาวใสแต่ผิวแพ้ง่ายหรือต้องการลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อให้ผิวขาวอย่างมีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามเราสามารถเห็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากอาร์บูตินในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่ม โลชั่น ครีม มาร์กหรือแม้แต่โทนเนอร์ ซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทจะเหมาะกับสภาพผิวที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจึงขออาสาพาทุกคนไปดูกันค่ะว่า อาร์บูตินคืออะไรผลิตภัณฑ์จากอาร์บูตินในแต่ละประเภทมีวิธีการเลือกอย่างไร และพลาดไม่ได้กับ สิบ อันดับผลิตภัณฑ์อาร์บูตินจากยี่ห้อดัง เช่น Beauty Buffet The Ordinary Cathy Doll ดี ซี ดี อี อาร์ เอ็ม ซี อี แอล และ Palmade ที่เรานำมาฝากในช่วงท้ายของบทความค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือเซรั่มอาร์บูตินแต้มจุดด่างดำ Alpha AEVURIN Flash RADIANT Spot Serum Beauty Buffet เซรั่มตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มยางลบที่สามารถลบจุดด่างดำเฉพาะจุดได้ เพราะมีนาโนไว้ที่ประกอบไปด้วยวิตซีและกลูตาไทโอนช่วยยับยั้งเมลานินให้ผิวขาวใส และอาร์บูติน สาม ชนิดคือ Natural Arbutin Alpha Arbutin และ Deoxy Arbutin อันเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์มาพร้อมกิกไวเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยยับยั้งการเกิดฝ้ากระรอยสิวและความหมองคล้ำเนื้อเซรั่มบางเบาสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว ทั้งยังไม่มีส่วนประกอบของพาราเบนจึงไม่ทำให้ผิวระคายเคืองค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เซรั่มอาร์บูตินบำรุงผิวหน้าสูตร Alpha Arbutin สองเปอร์เซ็นต์ บวก ห้า The Ordinary The Ordinary เป็นแบรนด์สกินแคร์สัญชาติอังกฤษที่โดดเด่นในเรื่องของความถูกและดี โดยเซรั่มสูตร Alpha Arbutin สองเปอร์เซ็นต์ บวก ห้า ขวดนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงของแบรนด์จนหลายคนต้องซื้อซ้ำเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวเซรั่มเป็นเนื้อน้ำสีใสซึมเข้าผิวได้ง่ายประกอบไปด้วยอัลฟาอาร์บูติน สองเปอร์เซ็นต์ และสารสกัดจาก hyaluronic acid ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวกระจ่างใสลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำพร้อมให้ผิวที่แข็งแรงอ่อนเยาว์ไปในตัว ใครที่มีผิวมันขอบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ โลชั่นอาร์บูตินบำรุงผิวกาย ดับเบิลยู เอช ไอ ที เอ เอ็ม ไอ เอ็น วิตามินซีอาร์บูติน Cathy Doll ผิวกายเป็นสิ่งสำคัญที่จะลืมไปไม่ได้ ซึ่งแบรนด์ Cathy Doll ก็ได้ผลิตโลชั่นอาร์บูตินสำหรับผิวกายออกมาให้เราได้ใช้ด้วยเช่นกัน โดยขวดนี้มีจุดเด่นอยู่ที่การนำอนุพันธ์วิตามินซี สาม โอ วี ที เอส พี วาย แอล เอ เอส ซี โอ อาร์ บี ไอ ซี Acid ในปริมาณ หนึ่งแสน แม็กจากสารสกัดมะนาวเข้มข้นและกะแก้ตู้พลัมซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาใช้ควบคู่กับอาร์บูตินเพื่อปรับผิวให้กระจ่างใสพร้อมลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวเปล่งปลั่งดูเป็นธรรมชาติพร้อมสร้างความผ่อนคลายด้วยกลิ่นหอมละมุนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เซรั่มอาร์บูตินบำรุงผิวหน้า Alpha Arbutin บวก Niacinamide บวก เอช วาย เอ ดี ซี ดี อาร์ เอ็ม ซี อี แอล ถ้าต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยน ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ ดี ซี ดี อี อาร์ เอ็ม ซี อี แอล เอส ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะเพราะไม่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ ซิลิโคน และพาราเบน ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากเอเชียเดิมสแกนประกอบไปด้วย Alpha Arbutin ที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส มี Niacinamide ช่วยลดความหมองคล้ำและ Hyaluronic Acid เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำและลดความมันบนใบหน้า เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวที่อ่อนโยนกับผิวแพ้ง่ายอย่างแท้จริงค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมาร์คอาบูตินบำรุงผิวหน้าสูตรอาบูติน Palmmade หลังจากเผชิญมลภาวะสิ่งสกปรกแสงแดดและความเครียดจนผิวเริ่มคล้ำเสีย หากคุณต้องการบำรุงผิวอย่างล้ำลึกและเร่งด่วน ขอแนะนำมาร์คอาบูตินรุ่นนี้จากแบรนด์ Palmmade เลยค่ะเพราะอุดมไปด้วยอาบูตินเข้มข้นสกัดจากพืชตระกูลเบอร์รี่ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นทั้งยังช่วยให้หน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นอีกด้วยเหมาะอย่างยิ่งกับคนที่ไม่ชอบทาครีมหลายขั้นตอนแต่ต้องการบำรุงผิวหน้าเพียงใช้มาร์กแผ่นนี้หลังล้างหน้า สิบถึงสิบห้า นาทีผิวก็เหมือนได้รับการบำรุงอย่างเต็มที่แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเซรั่มอาบูตินบำรุงผิวหน้า Alpha Arbutin Gravich หากใครต้องการเซรั่มกู้ผิวใสอย่างเร่งด่วน ขอแนะนำเซรั่ม Alpha Arbutin สองเปอร์เซ็นต์ รุ่นนี้จากแบรนด์กราวิทเลยค่ะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กระบวนการผลิตแบบ biosynthetic ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์จากอาบูตินที่มีความบริสุทธิ์มาพร้อมกับ witch hazel ช่วยกระชับรูขุมขนให้ผิวเนียนนุ่มพร้อมฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังมี Niacinamide ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวทั้งยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ดี ใช้ขวดเดียวได้ทั้งผิวใสและผิวแข็งแรงครบวงจรเลยล่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือครีมอาบูตินบำรุงผิวหน้าอาบูตินไวท์พลัสวุฒิศักดิ์ใครเคยเข้าคลินิกวุฒิศักดิ์บ่อยๆ คงจะเคยเห็นหน้าค่าตากันดีกับครีมอาบูตินไวท์พลัสหลอดนี้เพราะเป็นคลินิกที่เชี่ยวชาญในด้านการรักษาสิว ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าแม้ผิวจะเป็นสิวก็สามารถใช้ครีมหลอดนี้ได้เช่นกัน โดยเนื้อครีมจะประกอบไปด้วยลิคอริสหรือสารสกัดจากชะเอมเทศนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น และมีอัลฟาอาบูตินเป็นตัวชูโรงเข้ามาช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่ทำให้เกิดริ้วรอยและความหมองคล้ำบนใบหน้าพร้อมคืนความกระจ่างใสให้ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือครีมอาบูตินบำรุงผิวหน้าสูตรอัลฟาอาบูตินบาตายสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งที่ต้องการความชุ่มชื้นไปพร้อมกับความกระจ่างใส ขอแนะนำครีมบำรุงผิวหน้าจากแบรนด์บาตายกระปุกนี้เลยค่ะโดยจะเป็นครีมสำหรับทากลางคืนที่ประกอบไปด้วยอัลฟาอาบูตินช่วยให้ผิวกระจ่างใสพร้อมสารสกัดน้ำผึ้งสีขาวนำเข้าจากฮาวายที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากกว่าน้ำผึ้งปกติถึง สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้แล้วผิวจะดูกระจ่างใสริ้วรอยดูจางลงผิวแข็งแรงชุ่มชื้นเรียบเนียนและรูขุมขนดูเล็กลงใครที่ผิวมันขาดน้ำก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เจลอาร์บูตินสครับผิวแอลกลูตาอาร์บูติน peeling gel Cathy Doll นอกจากจุดด่างดำบนผิวหน้าแล้วเชื่อว่าหลายคนก็คงประสบปัญหาผิวคล้ำตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นกัน ซึ่งผลิตภัณฑ์อาร์บูตินจากแบรนด์ Cathy Doll รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะเป็นเจลสครับผิวสำหรับผิวหมองคล้ำบริเวณจุดซ่อนเร้นของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นซอกคอ ข้อศอก หัวเข่า ขาหนีบหรือรักแร้ โดยประกอบไปด้วยสารสกัดจากเกลือทะเล กลูตาไทโอนและใบบัวบกที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกพร้อมมอยเจอไรเซอร์กักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ให้คุณพร้อมเผยผิวใหม่ที่ชุ่มชื้นสดใสไม่แห้งกร้านอย่างมั่นใจ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือโทนเนอร์อาร์บูตินบำรุงผิว Alpha Arbutin โทนเนอร์ แอล วาย เอส แอล เอ บี โอ อาร์ เอ ที โอ อาร์ วาย โทนเนอร์จากแบรนด์ แอล วาย เอส แอล เอ บี โอ อาร์ เอ ที โอ อาร์ วาย นั้นนอกจากจะใช้ทำความสะอาดผิวหลังการล้างหน้าได้แล้ว ยังอุดมไปด้วยสารสกัดหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นอัลฟาอาร์บูตินที่ช่วยลดความหมองคล้ำของผิว มีวิตามิน บี สาม ช่วยซ่อมแซมผิวและฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงยิ่งขึ้น พร้อม licorice extract หรือสารสกัดจากชะเอมเทศช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้ผิวอ่อนเยาว์ ทั้งยังปราศจากแอลกอฮอล์สีพาราเบนและซิลิโคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด